ชงเต็มๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แบบทั้งปีกุลแล้วก็เดือนกุลก็คือคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนด้วย
โอ้
ปีนี้คุณโดนชงร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะก็คือมันจะเป็นเหมือนพลังงานต่างขั้วที่เข้ามาอย่างที่บอกว่าคนกุลเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเกิดปีกุลหรือว่าเดือนพฤศจิกายนอาจจะเป็นคนที่เป็นมิตร
อืม อือฮึ
friendly ใช่ไหมเออเข้ากับคนง่ายชอบกินชอบเที่ยวอะไรเงี้ยแต่พลังงานปีนี้ที่บอกว่ามะเส็งอ่ะมันเป็นพลังงานที่แบบว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน
อืม
แบบว่าเอาข้อมูลมาเปิดโปงกันให้ชัดเจนอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่งสนใจมิตรภาพอ่าสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคนกุลก็จะรู้สึกว่าอึดอัดจังเลยแบบรู้สึกไม่เป็นตัวเองอืมรู้สึกว่าทำไมเขาต้องพูดอะไรกันรุนแรงแบบไม่สนใจน้ำใจอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม
มันก็เลยแบบ ทำให้เขาอะรู้สึกไม่คุ้นชินอืมก็คือชีวิตอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่ได้วางแผนไว้ด้วย
อืม อืม อ
อ่าเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันอะไรเงี้ยเออแบบชีวิตพลิกผันไปเลย
ืม โอ
อืมโดยเฉพาะช่วงพฤศจิกายนหรือไม่ก็พฤษภาคมของปีนี้นะสองเดือนนี้
้ อืม
อ่ะก็คือไม่ว่าจะร้ายหรือหรือดีเนี่ยคุณจะต้องมาตั้งดวงแบบละเอียดเพื่อที่จะดูว่าผลของการเปลี่ยนนั้นอะเปลี่ยนแล้วดีขึ้นหรือเปลี่ยนแล้วแย่ลง
อ่า
อ่า
ก็คือชงดีชงไม่ดีมันต้องอยู่ที่ว่ามันเป็นแบบท่านให้คุณให้โทษ
ใช่ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันซึ่งถ้าสมมติว่าอ่ะชงดีชีวิตคุณก็จะดีขึ้นแบบชีวิตอาจจะสมดุลมากขึ้นได้รับโอกาสใหม่ๆที่ไม่เคยได้มาก่อนชีวิตมันก็เลยเปลี่ยนนะไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะคุณจะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอืมมันไม่ได้แพลนมาก่อนอ่ะคือช่วงแรกอาจจะตกใจก็ได้อ่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นชงดีอ่ะชีวิตคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน
อืม อืม อืม